มีโชค
โชค คือผสม
มีโชคได้ ได้คุณได้รับกล่องพัสดุ ส่งตรงมาจากทางไหนคะ กรุงเทพหรือเปล่า อันอันนี้
จากคุณนวลจันทร์
ของของใครของอัน
ของพี่นวลจันทร์
พี่แขกหรือว่าของหนูป่า เออ ไม่รู้เหมือนกัน
นวลจันทร์
ถ้าแกะก็จะรู้
นวลจันทร์นะครับ ขอบคุณนะครับแม่ที
ขอบคุณมากนะคะ ชื่อชื่อคือผู้ส่งชื่อนวลจันทร์เนาะ
อืมนวลจันทร์
ไม่ทราบว่าเป็นของหนูปลาหรือว่าของพี่แขก
แขก
แต่ก็ขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ เออ
เด็กชายนำโชคได้อะไร
นำ
ได้นม
นำโชค
เออสามกล่อง
นำโชคได้นม
เห็นไหมมันก็จะเหมือนกันเลย
โอ้ สงสัยจะเป็นของหนูปลาหรือเปล่า กล่องสีนี้ เออ กล่องสีนี้ใช่ใช่ใช่ของหนูปลา เออ ขอบคุณมากนะครับ ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ใจดี แม่หนูปลาแล้วก็แม่แขกนะครับ
แล้วก็แม่อันนั้นอีกด้วย
แม่สุขใจเป็นคะแนนครับ
ครับยังไม่ได้สั่ง เฮ้ยมันมายังคุณ
โอ้โห
อันนี้ถึงเลยไม้ขน ไม้ขนมาพี่ก็ชื่อคนเล็กมาหา
บาย
เรียบนะ
บรรยากาศมันร้อน ต้องนอนพื้นปูนเท่านั้นครับ ถึงจะเย็นสบาย เออ
มาพี่มาพี่
มีโชค ลูกเอ๋ย มีโชค ตื่นได้แล้วพัสดุมาส่งแล้ว มีโชคเอ้ย โอ้ย นอนไม่ดู รู้เรื่องอะไรเลย นมมาแล้ว อยากกินนมอีกไหม มีโชค กินนมไหม โอ้ยนอนหลับ โอ้ยลมเย็นสบายครับ ปูนก็เย็นเย็นครับ ขอนอนแป๊บนะแม่ ของมาไว้ที่หลังนะครับ ของมาไว้ที่หลัง ผมขอนอนก่อนครับ เด็กชายมีโชค ตอนนี้อายุกี่วันแล้ว
แต่ว่าดี
วันนี้วันที่สิบสี่ ได้ นำโชค ผู้ที่ได้สิบเอ็ดวันแล้วครับแหงว่าวแหงโขดกดไปไหนครับ ลุกขึ้นครับตื่นได้แล้วมีของมาส่งครับ มีของมาส่งครับนมมาแล้วครับจะกินไหม อิ่มแล้วเหรอ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนมมาแล้วครับนมมาแล้ว มีโชคนมมาแล้วครับ กินนมไหม เห็นไหม
อืม
แม่ เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้หนูด้วยนะ หนูให้แม่แม่โชคดี มีโชคเหมือนชื่อหนูนะ กล่องนี้เป็นของแม่หนูปลานะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณแม่หนูปลามากนะครับ
เดี๋ยวผู้ใดอีกครับ
ก็เหลือของแม่แขกครับ
ของแม่น้อง
ผมสัญญาว่าโตขึ้นผมจะเป็นเด็กดีครับ เอ้ยขี้เศร้านอน ทุกปุ๊ก มีโชคมีโชค ไพ่ไม้ <laughs> โอ้ยนอน นอนไม่อยากลุกเลย น้อง พี่ป๋อง ป๋องเอ้ย อันนั้นก็ของฝากนะคะอันนี้ก็ของฝาก ของฝากจากคุณแม่แม่น้องนะครับส่งมาทำบุญวันเกิดลูกชายนะคะวันที่สิบแปด ตอนเย็นนะคะตอนเย็นเราถึงจะรีวิวนะคะ ตอนเย็นถึงจะรีวิว อ่าคุณป๋องคุณรู้สึกยังไง คุณจะกินนมกับน้องไหม คุณกินกับนมกับน้องไหมกินกับหลานไหมเออต้องหลานแล้วหลานเหลนหลอนเว้ย บอกว่าเสื้ออีกบอกว่าเสื้อ ไม่ชอบไม่ชอบนอนไม่ชอบนอนข้างล่างเลยไม่ชอบนอนข้างบน ไปไปเก็บไปเก็บที่นู่นเลย ไปเก็บผ้าที่ตากไว้ก่อน
เก็บไปหยังกำลังแดดกำลัง
มาเก็บดูมันแห้งแห้งหรือยังตากแดดไว้เก็บ นี่ของของ น้องเออ น้องมีโชค ตากแดดไว้ก่อนฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ ลุกขึ้นหรือยัง มีโชคเอ้ยกินนมบ่ มีโชคเอ้ยกินนมบ่ มีโชคครับกินนมไหม งวงเงียงวงเงียอ่ะอ่ะ อ่ะ อย่าขึ้นสูงขนาดนั้น อย่าขึ้นสูงขนาดนั้นพิม
อยู่โตเอง
ยืดตัวเองแหละจับลงต่ำๆเออ แต่อย่างนั้นมันจึงหายท้องเลย อ่า
อิ่มแล้ว อีกแล้ว
แค่นั้นก็พอ
อิ่มอิ่มแล้วอยากกินเล่น
อ้าวทำไมไม่กิน
โอ้
โอ้สำรวจแล้วสำรวจแล้วหนูได้อะไรหนูได้อะไร ชอบมากเลยครับชอบมากเลยครับ ลูกกำพร้าครับลูกกำพร้า แม่โดนรถชนตาย ผมก็เลยมาอยู่กับครอบครัวพี่เลิฟนะครับ เมตตาผมด้วยนะครับแม่แม่ครับ โอ้ยตาลีตุนศาสตร์เนาะ บ่เอวเด้อค่ะนี่บ่แงวบ่งอแง
ให้ดูเด่นเยอะ
ไม่แอวไม่งอแง
กินนี่มันเบิดจะได้ไปล้างขวดน้ำ
พอแล้ว
ไปล้าง
สำรวจซิรังอะไรครับผมได้รังอะไรเอ่ย โอ้ยเดินจะไม่ไหวแล้ว ตัวนี้เป็นลูก สุดท้องนะคะลูกสุดท้องโตเล็กหน่อยก็มูพุ่น โอ้ย โอ้ยจะหลับก็จะหลับง่วงก็ง่วง ปวดฉี่ก็ปวด ง่วงนอนก็ง่วงเอาละ หาที่ไหนนอนดีนะ หาที่ไหนนอนดีนะ อ่ะ อ่ะที่ไหนนอนดี นอนที่ไหนดีอ่ะนอนตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม อ่ะนอนตรงนี้ดีไหม อ่ะอ่ะนอนลงแล้ว อ่ะนอนดู ตะกร้าตากตากแดดอยู่นะครับตะกร้าที่นอนตากแดดอยู่ โอ้ย จะนอนต่อละ โตขึ้นจะเป็นหน้ายังไงเนาะ เอามาตั้งแต่น้องได้สองวัน ตอนนี้รวมแล้วก็ประมาณสิบเอ็ดวันแล้ว นะคะน้องได้สิบเอ็ดวันแล้ว แต่ยังอ่อนปวกเปียกอยู่เพราะว่า เป็นลูกสุดทองตัวที่เก้านะคะ น่าจะเป็นตัวที่เก้าเพราะว่า ตัวอื่นเขาแข็งแรงหมดแล้ววิ่งแข็งหมดแล้วเหลือแต่น้อง มีโชคตัวเดียวที่ยังอ่อนอยู่นะคะสงสัยจะ เกิดหลังเพื่อนนะคะ
ส่งนมไปให้
แล้วคุณเธอทำไมนั่งสูงจัง ป๋องครับ ป๋องครับนอนกับน้องไหมครับ
แต่เทื่อเดียวดิ
เอาเอาลองไปพี่ป๋องกินบึง เอาลองพี่ป๋องเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าอิจฉาน้องอีกอ่ะอิจฉาน้องอ่ะกินไหม ไปแล้ว
แล้วสีนางป้อน
ไปแล้ว อ่ะ อันนี้ก็หลับแล้วครับ โอ้ย ฝันดีแล้วครับ ฝันว่ามี มีนมมาเสริม นมจะหมดก็มีมาเสริมครับฝันดีจริงๆเลย เดี๋ยวผมขอรับต่อนะครับหลับต่อแล้วครับ มาลุ้นช่วยกันนะครับว่าโตขึ้นหน้าตา มีมีโชคจะเป็นยังไงมีเสียงข้าง มีข้าง ข้างใส่ไผ่ลูก อืม ข้างใส่ไผ่ อืม เอานอนตรงนี้แหละนอนตรงนี้ หนูต้องอยู่ให้ได้ต้องเข้มแข็งนะ หนูต้องเข้มแข็งเข้มแข็งนะ อ่ะ อ่ะ ที่นอนนอนดีๆนอนที่ดี เอานอนหาที่อุ่นๆ เอานอนละ แม่ไม่กวนละ เดี๋ยวไปหาพี่เลิฟต่อดีกว่า พี่เลิฟครับ พี่เลิฟก็เดินวนอยู่เหมือน เหมือนเดิม แม่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับขี้แล้ว bye bye โอ้โหมาหลุดก่อนครับอั้นไม่อยู่ครับอั้นไม่อยู่ ไปไม่ทันครับ